ผู้เสียหายนับร้อยแห่แจ้งความปคบ.เอาผิดผู้บริหารบริษัททัวร์แห่งหนึ่งข้อหาฉ้อโกงประชาชนเบื้องต้นสูญเงินกว่า 20 ล้านบาทวันที่ 28 พฤศจิกายน 2566 ที่ศูนย์รับแจ้งความกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนายพงศกรมาตระกูลหรือทนายกรและนายธนาคารน้อยพิทักษ์หรือทนายวินจากเพจทนายหัวเผือกร่วมกับเพจออยสีและผองเผือกพาบรรดาผู้เสียหายประมาณ 100 รายเข้าแจ้งความร้องทุกข์เอาผิดผู้บริหารบริษัทแห่งหนึ่งข้อหาฉ้อโกงประชาชนและพรบคอมพิวเตอร์ซึ่งพบว่ามีบางรายถูกบริษัททัวร์เรียกเก็บเงินไปตั้งแต่ปี 2562 จนถึงปัจจุบันยังไม่มีการคืนเงินแก่ผู้เสียหายนางสาวสมหญิงอายุ 32 ปีหนึ่งในผู้เสียหายเล่าให้ฟังว่าตนจะเดินทางไปประเทศเวียดนามเพราะเห็นว่าราคาถูก 3 คนรวม 30,000 บาทตนจ่ายเงินทั้งหมดไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาและมีกำหนดบินวันที่ 19 พฤศจิกายนหลังจากจ่ายเงินตนก็ยังติดต่อกับบริษัทมาตลอดผ่านทางไลน์จนเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาตนทวงถามถึงความคืบหน้าของแผนการเดินทางแต่ทางบริษัทก็พยายามบ่ายเบี่ยงจนก่อนวันเดินทาง1วันทางบริษัททักมาบอกตนว่าทริปนี้ขอเลื่อนไปก่อนไม่สะดวกในการเดินทางตนจึงขอเงินคืนและทางบริษัทก็ตกลงจะคืนเงินให้หลังจากนั้นมาตนก็ไม่สามารถติดต่อกับบริษัทได้ทุกช่องทางที่สำนักงานก็ไม่มีคนอยู่ตนลอง search หาใน Google ว่ามีใครโดนหลอกเหมือนตนบ้างเพราะรู้สึกแปลกใจตั้งแต่เดือนตุลาคมก็พบว่ามีการโพสต์ว่าบริษัทนี้หลอกเต็มไปหมด
แต่เขาก็เหมือนแบบไม่ได้บอกความคืบหน้าอะไรเลยส่งวีซ่าไปก็ไม่ตอบอะไรเลย ใช่ค่ะก็คือโอนไปเต็มเต็มจำนวนเลยค่ะ
เท่าไหร่
240,000ค่ะสี่คน
ต่อหนึ่งคนใช่ไหม240,000
หนึ่งคนคนละ60,000ค่ะไปสี่คน
หนึ่งคน สี่คน
ใช่ค่ะ
ไปกี่วันนะคะระยะเวลาที่
ไปประมาณ10 วันค่ะ
ค่ะแล้วทีนี้เรามาทราบได้ยังไงว่ามันไม่ได้มีการเดินทางแล้ว
ค่ะก็คือเหมือนใกล้ที่จะเดินทางแล้วใช่ไหมคะตอนเดือนช่วงเดือนตุลาค่ะก็คือเขาก็ยังแบบเหมือนไม่บอกความคืบหน้าอะไรเลยคราวนี้เราก็เลยเหมือนพิมพ์ว่าแบบเหมือนอ้วมผอมจอมทัวร์ค่ะว่าแบบเหมือนมีใครแท็กอะไรแล้วแบบพิมพ์อะไรบ้างเนี่ยค่ะก็มีคนมาบ่นๆว่าเออแบบทำไมแบบยังไม่ทำไมยังไม่แบบแจ้งเลยว่าแบบจะไปเดินทางเมื่อไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เหมือนทักเขาไปว่าแบบเออแบบตอนนี้แบบได้ไปไหมเป็นยังไงบ้างเงี้ยค่ะค่ะ
เหตุผลที่เขาบอกไหมว่าทำไมถึงเลื่อนถึงยังไปไม่ได้
เขาก็บอกว่าเหมือนทางทัวร์ก็บอกว่าเหมือนจะแจ้งอีกทีก็คือเหมือนเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังเนี้ยค่ะใช่
แล้วก็หายไปเลยหรือว่าไงเรียก
ใช่ค่ะ
240,000เนี่ยโอนไปบัญชีชื่อบุคคลในบริษัทนี้ใช่ไหม
เป็นบริษัทค่ะ
ชื่อบริษัทเหรอ
ใช่ค่ะ
ชื่อบริษัทในนามบริษัทนะบัญชีชื่อบัญชีธนาคารอ่ะ
ใช่ เออบัญชีที่เราโอนหรือว่าบัญชีที่โอนไป
บัญชีที่เราโอนไปปลายทาง
เออเราโอนไปทางเป็นบริษัทค่ะ
เป็นชื่อบริษัท
ใช่
กำหนดเดินทางเดือนนี้ปีนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะปีนี้ค่ะ
แล้วเราซื้อตั้งแต่ เดือนไหน
ซื้อตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะช่วงตุลาปีที่แล้วอะค่ะจะเดินทางธันวาปีนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบย้อนหลังพบผู้เสียหายที่ยังไม่ได้เดินทางไปเที่ยวตั้งแต่ปี 2562 ขณะนี้ผู้เสียหายส่วนใหญ่ดำเนินคดีแล้ว แต่ก็ยังมีอีกบางส่วนที่ยังไม่ดำเนินคดีเพราะเชื่อมั่นในบริษัท และทางบริษัทอ้างว่าใครแจ้งความทางบริษัทจะดำเนินคดีกลับ ผู้เสียหายรวมที่เช็คได้ปัจจุบันมีประมาณ 400 ราย เสียหายรวมกว่า 20 ล้านบาท
เขาชี้แจงแต่ไม่มีความชัดเจนครับพี่ไม่มีความชัดเจนว่าจะคืนเงินเมื่อไหร่อย่างไรเขาบอกผู้เสียหายว่ารอแจ้งอีกทีรอแจ้งอีกทีทุกเคส เหมือน
ผู้บริหารเขาไม่ได้หลบหนีนะ
ผู้บริหารไม่ได้หลบหนีครับแต่ว่าติดต่อไม่ได้
ติดต่อไม่ได้
แล้วทัก
ไม่รับสายไลน์ก็ติดต่อไม่ได้
ไม่รับสายสำนักงานก็ไม่มีคน นะครับซึ่งเจตนาเขาค่อนข้างชัดเจนว่าไม่ได้ประกอบอาชีพทัวร์เป็นอาชีพแต่ว่าสร้างทัวร์ขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้ผู้เสียหายรู้สึกตายใจและไว้วางใจ
ได้ไปตามทางสคบไหมว่ามันมีความคืบหน้าไปถึงไหน
ยังไม่ได้ตามทางสคบครับเพราะว่ารวบรวมผู้เสียหายมาที่กองปราบก่อน
ที่นี่เลย
ใช่ครับแล้วก็เดี๋ยวจะพาผู้เสียหายเนี่ยไปตรวจสอบความคืบหน้าที่สคบแล้วก็การท่องเที่ยวอีกทีนึงครับ
เบื้องต้นที่ติดต่อเข้ามาทางธนากรและทางเพจของคุณเนี่ย
ครับ
เป็นจำนวนเท่าไหร่หลักร้อย
ที่อยู่ในกลุ่มไลน์ตอนนี้400กว่าคนครับ
400 กว่าคน
ใช่ครับแต่ว่า
แต่ว่าวันนี้มาประสงค์ที่มาแจ้งความดำเนินคดี
ใช่ครับประสงค์มาประมาณ100คนวันนี้
ประมาณ100 คน
ครับผม
พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการปคบ.ได้รับคำสั่งจากพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการสอบสวนกลางให้จัดเตรียมพนักงานสอบสวนไว้รับมือโดยวันนี้ได้ระดมพนักงานสอบสวนทุกกองกำกับที่เข้าเวรมารับแจ้งความจากผู้เสียหายเพื่อแก้ไขดูแลประชาชนที่ไปซื้อบริการท่องเที่ยวกับบริษัททัวร์แห่งนี้